สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆนะคะ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครนะคะเว็บ Neobux นะคะ เเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเว็บที่คลิกหาเงินด้วยการคลิกป้ายโฆษณานะคะ เเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือพาลองสมัครใหม่นะคะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็คุณสามารถที่จะ เข้าเว็บ Neobux ได้เลยนะคะ หรือใคร ไม่รู้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวแปะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะแปะ ไว้ด้านล่างให้นะคะค่ะมาดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ วิธีการสมัครนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ Register นะคะ จากนั้นนะคะใส่ username นะคะ ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นเหมือนชื่อเล่นนะคะ โอเค เราใส่เป็น happy happy day happy day password ค่ะ ใส่ไปได้เลย email address นะคะ referral เอ่อ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ปีเกิดนะคะ อ๋อไม่ใช่ แล้วก็ใส่โค้ดนะคะ เห็นใช่ไหมคะ อยู่ในช่องนี้ค่ะ เขียนตามนี้เลยนะคะ เล็กใหญ่ใส่ตามเขาเลยนะคะ V J E G จากนั้น I declare to read นะคะ ติ๊กสองอันนะคะ จากนั้นก็กด continue ค่ะ อ่า เดี๋ยวนะ please select a different โอเค โอเค Your personal email address is P เดี๋ยวนะ K I O H L H V โอเค อีเมลใช้ไม่ได้ อาจจะเคยใช้อีเมลนี้สมัคร เดี๋ยวนะคิดก่อน จะใช้อีเมลอะไรดี โอเค ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าอีเมลโดนใช้ไปแล้วนะคะ คือจริงๆอาจเคยทำมานานมากแล้วค่ะ ประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว อาจจะใช้อีเมลนี้ไปแล้วก็ได้ โอเค ได้ละ validate นะคะ ก็คือให้ไปดูในอีเมลแล้วนะคะโอเค verify นะคะ ก็คือจากนี้นะ มันจะให้มีให้ใส่โค้ด verify นะคะ เราเอาโค้ดตรงนี้นะคะ ที่ส่งมานะคะ copy ตรงนี้นะ copy แล้วก็วางค่ะ จากนั้น N X Z R O โอเค อันนี้ก็คือสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ finish แล้วนะ จากนั้นเราไปล็อกอินได้เลยค่ะ Happy D ห้าหก โอเค ใส่อันเดียวพอนะคะ เพราะว่า password ที่สองเราไม่มีนะ โอเค เรา save password ได้นะคะ เรามี cash out option PayPal Bank Transfer Check โอเค อันนี้ของตัว Neobux นะคะ ก็คือแต่ผ่าน PayPal นะคะ Bank Transfer ได้นะคะ แต่ว่าถ้าประเทศไทยไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะทำ Bank Transfer ได้หรือเปล่า แต่ถ้าชัวร์ๆก็คือ PayPal ได้ โอเค วิธีการหาเงินง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเป็นอย่างที่แจ้งนะคะ เป็นเว็บเว็บสำหรับหาเงินออนไลน์ผ่านการดูโฆษณานะคะ เว็บนี้มีทั้ง job มีทั้ง survey นะคะ ตรงนี้ค่ะ mini job mini อันนี้ก็คือวิวโฆษณาเนาะเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกเลยว่าเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนะ นี่เลย mini job มีอะไร ตอนนี้มันยังไม่มีนะคะ มันก็จะยังไม่ขึ้น <coughs> เขาจะมีเหมือนงานให้ทำอะค่ะ ก็จริงๆแล้วแต่เนาะ อย่างเงี้ย หนึ่งเซน new figure recommend job something ใคร อันนี้ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซนนะคะ มีหนึ่งงานนะ แล้วก็ survey ส่วนใหญ่งาน survey เนี่ยจะได้ตังค์เยอะค่ะ แต่อย่างที่ว่าค่ะ ถ้าใครถนัดในการตอบเซอร์ตอบตอบคำถามนะคะ แต่พวกนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ ก็สามารถทำได้ โอเค อันนี้อาจจะมาสอนวิธีการคลิกง่ายๆก่อนเนาะ ในการคลิกป้ายโฆษณานะคะ เนี่ยค่ะ คุณคลิกตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาคลิกสีแดงอีกทีหนึ่งนะ จากนั้นก็รอค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้กำลังหมุนอยู่ ตัว O ปึ้ง เรียบร้อย โอเค อันนี้คือได้แล้วค่ะ อันที่สอง รอค่ะ นี่ค่ะ คุณก็สามารถทำได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เข้ามาเช็ควันละรอบสองรอบก็ได้ค่ะ เหมือน ถ้าแอดจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่ามันทุกทุกทุก เอ่อ currency server เหมือนทุกทุกวันอย่างเงี้ย มันก็จะมีอย่างนี้ด้วย ad price เนี่ย ส่วนใหญ่แต่ละเว็บเขาก็จะมีตัว offer มีเกม มีอะไรให้เราเล่นนะคะ โอเค refresh นิดนึงนะคะ ยอดเงินดูตรงไหน ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือยอดเงินนะคะ มาแล้ว อันนี้ก็คือข้อมูลส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะ อยากจะเข้ามาดูใส่ชื่อเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือให้ใส่เอ่อ เอ ที เอ็ม Skrill นี่ ของเรามี PayPal PayPal ห้าถึงสิบ เหรียญนะคะ เรายังไม่ถือหรอกนะ เราดูไว้กัน ตอนที่ห้าเหรียญสิบเหรียญก็แฮปปี้นะ ก็ใส่ information ของเราไปนะคะ ตรงนี้นะ อืม โอเค ก็แต่ละท่านก็กรอกข้อมูลของตัวเองได้เลยนะคะ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด next ไปนะคะ next ไปเนี่ย มันก็จะไปอยู่ในช่วงของว่าจะเราเราจะเลือก อ่า payment method ก็คือช่องทางการชำระเงินแบบไหนนะคะ ก็กรอกเข้าไปเนาะ โอเค แอดสอนประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ได้ห้าเหรียญก่อน เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนะ ว่าอะไรยังไงบ้าง โอเค เข้ามาหน้า summary ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ง่ายๆ มากเลย แล้วก็แค่เข้าไปดูนะคะ หน้า summary เนี่ยมันจะมีบอกทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดเนี่ยคุณก็จะมี ตอนนี้คลิกไปสี่ป้ายแล้วนะคะ ได้ ศูนย์จุดสี่ เหรียญ มีแต้มด้วยนะ แล้วเวลาคุณทำ มันจะมีเหมือนทำ task นะคะ ก็คือเนี่ยเหมือน เซอร์เวย์ อะไรเงี้ย มันก็จะมีแต้มขึ้นนะ แต่ เซอร์เวย์ นี่จะได้เงินเร็วนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ลองทำกันดูนะ เอ่อ Paypal ก็คือ ห้า เหรียญ ห้าถึงสิบ เหรียญนะคะ ขั้นต่ำ ห้า เหรียญถอนออกได้นะคะ ก็ พิเอ่อ ข้อมูลสำหรับการทำหาเงินออนไลน์ผ่านเว็บ Neobux นะคะ เว็บนี้มีมานานมากแล้วค่ะ แอดเคยศึกษามาก่อนหน้านี้ มั่นใจแน่นอนว่าไม่โดนหลอกแน่สำหรับเว็บนี้นะ นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะได้หาเว็บดีๆมาสอนอีกทีนะคะ โอเค วันนี้ขอฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ